ทายสิ ป้าแมวจะมีคอนเทนต์คำถามมาให้เรา บ่อยๆนะ อันนี้ คือที่ไหน คืออะไร นะ มันมีประวัติ เดี๋ยววันหลังป้าแมวจะเล่าประวัติ ให้ทุกคนทายก่อน ว่าที่นี่คือที่ไหน นะคะ เราเรียกหินนี้ว่าอะไร นะคะ อ่ะให้ดู ธรรมชาติจัดสรรปั้นแต่ง ให้หินกลายเป็นตำนาน นะคะ แต่ที่แน่ๆที่ทุกคนทุกคนจะได้ก็คือความสวยงามของธรรมชาติที่นี่ ป้าแมวจะทำคอนเทนต์ทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ